สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว นี่ Owen Escape Pack นะ ก็ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ อันนี้เป็นของพี่ผมนะ ผมยืมมา นะ ก็เซตนี้ก็ จะมี Owen กับมอเตอร์ไซค์นะ Red Demon แล้วก็ Panthera นะ ซึ่งในนี้คือแบบผมผมรู้สึกนะ คือแบบคุ้มไอ้สองตัวเนี้ย Owen กับ Red เพราะว่า Red มัน paint ตรงขานะ ถ้าเป็นรุ่น Ferocious Pack จะไม่ paint นะ นี่ ก็จะเขียน Owen Escape Pack ตัว T-Rex นะ นี่ จะมี Carnotaurus นะ Arthroceraptor Panthera แล้วก็ Owen ที่ได้กับมอเตอร์ไซค์นะ ซึ่งอันนี้ก็จะได้มีดนะ แล้วก็ หมวกกันน็อก นะครับ ก็ เดี๋ยวผมข้ามไปตอนที่ผมแกะเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็แกะเสร็จแล้วนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่า ก็สำหรับตัวนี้นะ Panthera ผมขอไม่รีวิวนะ เพราะว่ามันจะเหมือนตัวก่อนเลยนะ แค่จะไม่มีลายนะ ถ้าใครอยากดูก็ไปดูคลิปเก่ากันได้นะครับ โอเคนะ ตัวแรกผมขอเริ่มที่โอเว่นกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับโอเว่นก็จะเป็น ตัวชุดสีน้ำเงินนะ กางเกงก็น้ำเงินเข้มนะ อ่า ก็มันก็คือเหมือนโอเว่นตัวที่ผมรีวิวไปเลยนะ ต่างกันแค่สีนะ ก็คือมันก็ขยับได้นะ ก็คือ action figure ก็ ยังดีอยู่ ก็คือมันยังขยับได้ คือมันแน่นเลยนะ ไม่ได้หลวมเลย อ่า มีเข็มขัดด้วยนะ รองเท้าก็มีรูให้เสียบนะ ไว้สำหรับเสียบพวก รถประมาณนั้นนะ Capture and Clutch Truck ก็มีให้ให้เสียบนะ หน้าตาก็ดีเลยนะ ไม่ได้แย่ มี paint เปิดๆหน่อย ประมาณนี้นะ นิ้วก็ ยาง อ่ะ ประมาณนี้ ก็โอเว่นมันก็จะให้นี่มาด้วยนะ มอเตอร์ไซค์ ซึ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยอยู่ในฉากมอต้านะ ที่ ที่อาร์โทซิแรปเตอร์ไล่ล่าโอเว่นนะ ก็ใช้คันนี้เลย มันคันสีแดงนะ มีกระจกรถตรงเนี้ย ไฟไฟหน้ารถเออ อ่า มันก็จะแบบมีรายละเอียดด้วยนะ เครื่องยนต์อะไรพวกเนี้ย มีเบาะนะ นี่ แล้วก็มีตรงให้ให้ ให้เอาขามาวาง แล้วก็มีไอเนี้ย กับ เนี่ย ที่ตั้งนะ อ่า รายละเอียดก็ดีนะ เนี่ย แต่ล้อนี่เป็นพลาสติกนะ เอ๊ะ เอ้ย อ๋อ ตรงนี้มันเป็นยางมัน ตรงนี้เป็นยางนะ ก็คือเป็นยางเลย ตรงนี้เป็นพลาสติก นะ ประมาณนี้ รายละเอียดดีอยู่นะ ก็สามารถแบบขับได้จริงๆ อ่า ให้โอเว่นมาขี่ได้นะ เดี๋ยวผมลองดู นั่นไม่ต้องจัดองศาหน่อย ประมาณนี้นะ เนี่ยมันชอบหลุด มัน มันคือมันแขนมันยืดไม่สุดนะ อ่ะ ก็คือมันขับได้แล้วกัน ขี้เกียจใส่แล้ว ก็ประมาณนี้นะสำหรับมอเตอร์ไซค์นะ ก็คือมันขยับได้นะตรงนี้ เนี่ย เราก็ขยับได้ นะ สวยนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับมอเตอร์ไซค์ โอเคนะครับ ตัวต่อไปก็คือ เรดนะ นี่ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ตัวเรดจะเป็นตัวสีส้มนะ มีลายสีครีม พาดนะ ตรงนี้สวยมาก สุดถึงหางเลยนะ แต่เหตุผลที่ซื้ออันนี้นะ เพราะว่าเลสตรงเนี้ยมันมีลายตรงขาด้วยนะ ถ้าเป็นรุ่น Ferocious Pack จะไม่มีลายนะ เนี่ย อันนี้ผมจะให้มันยืนนะ เพราะว่าให้มันยืนขึ้นนิดนึงนะ เพราะว่าลายมันจะได้ตรงกันนะ ถ้าแบบปกติมันจะแบบ มันจะไม่ค่อยตรงนะ นี่ ประมาณนี้นะ มาดูรายละเอียดที่หน้ากันก่อนนะครับ ตรงหน้านี้ก็จะเหมือน Articulators ทั่วๆไปเลยนะ นี่ อ่ะ ด้านในก็มีลิ้นนะ มีฟันด้วย เพ้นท์ สวยนะ จมูกตาก็ตาสีเหลืองนะ นี่ รายละเอียดก็ ก็คือเหมือน เหมือนตัวนี้เลยอะ คือเหมือนโกสตัวที่ผมมีอะนะ ก็มันแตกต่างแค่สีนะ เนี่ยตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ผมว่าดีกว่า Ferocious Pack นะ เพราะว่าแบบมันเพ้นท์ตรงนี้ด้วยไง อ่า นะ ลายก็ นะ แต่ผมไม่ชอบตรงนี้คือแบบ คือสีมันไม่ติดกันตรงหางกับตรงที่มันเพ้นท์อะ นี่คือข้อเสียของตัวนี้เลยนะ เนี่ย คือมัน คือมองออกอะ แต่มันจะเป็นสีเดียวกับตรง ตรงปากนะ เนี่ยมันเป็นสีเดียวกัน แต่ตรงตัวจะคนละสีนะ อ่า สำหรับตัวนี้จะมีจุดขยับนะ ก็คือตรงปาก อ่า โฟกัสหน่อย โอเค นะ หัวก็หมุนได้ ขึ้น มันจะขึ้นไม่ได้นะ มันได้แค่ลงนะ ไม่เหมือนไทเกอร์นะ ไทเกอร์จะขึ้นได้ แล้วแขนไทเกอร์ก็จะกางได้ ตรงนี้ก็ ก็เหมือนโกสเลยนะ ขยับได้ ขาก็ขยับได้นะ แล้วก็อ่านี่ ดี เอ็น เอ เราสแกนกันได้เลยนะครับ แล้วก็หางตัวนี้ก็หมุนได้นะ เหมือนโค้ดเลย นะ ตัวนี้สวยนะ ผมค่อนข้างจะชอบเลย นะ โอเคนะครับ สำหรับเจ้าเลด ตัวต่อไปนะครับ ที่ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเลยนะ คือเจ้าคาโนทรัสดีมอนนะ ทำไมผมเรียกเป็นดีมอน เพราะว่ามันเขาหักเหมือนในหนังเลย นะ ซึ่ง ผมไม่ค่อยชอบตัวนี้เลยอะ ผมว่าในเซตนี้มันคุ้มเลดกับโอเว่นแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะ คือเพนทาร่าผมมีแล้วไง แต่แบบ นี้มันมันน่าเกลียดอะ อ่ะ นี่ ถ้ามองจากด้านหน้านะ อ่ะ เนี่ย หน้ามันแปลกๆอะ นะ คือตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นขึ้นมานะ จากพวกรุ่นปกติ นะ ก็ตัวนี้นะครับมาดูรายละเอียด จะเป็นตัวสีดำนะ จะมีลายสีส้มนะ ซึ่งจริงๆดีมอนต้องเป็นลายสีแดงนะ อ่า ซึ่งดีมอนก็ไม่ได้แดงขนาดนี้ด้วย ส่วนโผสีครีมเอ๊ะ เอ๊ะ มันสีขาว สีขาวนะ คือมันแบบ มีแค่ตรงเนี้ย ในปากก็มีลิ้นนะ อ่า ในฟัน ตาก็จะเป็นตาสีเขียวนะ อ่า มีเขาหนึ่งคู่นะ อีก อีกคู่หนึ่งคือแบบมันหักไปแล้วนะ ซึ่งอันนี้แมทเทลทำมานะ ผมไม่ได้ทำหักนะ มันทำเป็นดีมอนนะ ก็จะมีหนามนะ แต่ตัวนี้ผมชอบอย่างเดียวคือตรงหางนะ ผมว่าหางตัวนี้ดีสุดแล้วล่ะ เพราะว่า หางตัวอื่นมัน อ่า อย่าง Primal Attack นะ ทั้งสองตัวเลยคือโทโร่กับ Primal Attack ธรรมดานะ คือหางมัน คือมันสั้นมากแล้วมันป้อมด้วย Action Attack คือมันไม่ได้สั้นนะ มันป้อมอย่างเดียวนะ ตัวนี้มันจะแบบธรรมดาสุดเลย นะ ชอบที่นี่แหละ แล้วก็มีแขนจิ๋วๆ ก็มันไม่ เพ้นเล็บ มันเล็บมันจะออกมันๆนะ คือมัน เนี่ย น้ำตาก็มีรายละเอียดนะ โลโก้ Jurassic World ก็มีแขนด้วย นะ ก็ดู ดี เอ็น เอ นะครับ อ่า เอาสแกนกันได้เลยนะครับ นะ ประมาณนี้คือ นะ ก็เดี๋ยวมาดูจุดขยับนะ จุดขยับจะมีตรงหัวนะ คือมันขึ้นลงได้ดีเลย แล้วก็อาปากได้ อ่า ตรงนี้ อ่า แขนก็กางได้นะ ขาก็ขยับได้ กางได้ หางหมุนได้นะ ประมาณนี้นะ ก็คือมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ แต่มันจะเล็กกว่าพวก ลอริวอล ลอแอคแท็ก วายลออะไรพวกนี้นะ อ่า ตัวนี้ก็สำหรับเจ้าดีมอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเทียบสเกลกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับสเกลนะก็คือไซส์เท่าๆกันเลยนะ แล้วก็อันนี้เพนทาร่านะ ตัวนี้จะเป็นตัวเก่านะ ซึ่งจะ paint ตรงขาด้วยนะ ก็ถือว่าดีกว่ารุ่นมอต้าแพ็คนะ นี่ ตรงนี้มันเปิดเปิด เปิดตรงเนี้ย เปิดสีแดงอ่ะ อ่ะ ซึ่งผมว่าหน้าตาตัวนี้ก็ดีกว่าด้วยนะ การ paint เนี่ย นี่ นะ สเกลก็ประมาณนี้ ออก ผมใช้ตัวเก่าแล้วกันนะ เพราะตัวใหม่มันก็เหมือนกันนะ อืม ครบแล้วนะ Arthroceraptor ทุกตัวนะครับ Ghost Tiger Red แล้วก็ Panthera นะ แล้วก็ Sirenacentos นะ ก็ถือว่าเก็บครบแล้วนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็สเกลก็จะประมาณนี้นะ นี่ผมเอาโอเว่นมาด้วยนะ สองตัวเลย นะ ก็คือผมอย่างที่ผมบอกนะ อ่าดอดีมอนเนี่ย ตัวมันจะเล็กกว่าพวกร้อยแท็กนะ อาร์โรสลัสนี่ก็ตัวใหญ่มาก ผมไม่ได้เอา Action Attack มานะ ไอตัวคาโน่ เพราะว่าผมเอาไป paint นะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะ โอเคนะครับ นี่ คือสเกลนี่ไม่ได้เลย คาโนชัด ไอตัวเนี้ย ดีมอน โอเว่น อันให้ดูชัดๆ เนี่ย ไซส์มันไม่ได้อะ ตัวเล็กมากอะนะ เนี่ยถ้าเทียบไซส์กับอ่ะ อันนี้มันก็ มันก็ใหญ่กว่าอยู่แล้วนะ แต่เล็กกว่าพวก พวกเนี้ย เออ นี่ จริงๆผมไม่เข้าใจ Mattel นะ ทำไมต้องทำแบบ ทำไมไม่ทำคาโน่ให้ใหญ่ไปเลยเนี่ย มันเล่น เล่นไม่ได้อะ เนี่ย คือเข้าใจอะ คือกล่อง กล่องมันเล็กอะ คือจริงๆผมคิดว่านะ ควรแถม Arthroceraptor Tiger ไปเลยนะ แบบเป็นแพ็คไปเลยนะ ไม่ต้องแถมดีมอนก็ได้ นะ อ่า ตรงนี้เล็กมากนะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับสเกลนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย